สบายดีพี่น้อง ไอ้หมอนเข่าคั่วเด้อปิ้งซีนแห้งแล้วก็ปิ้ง หอมกระเทียมหอมหัวแดงปิ้งข่าอ่อน สิป่นเขียบหมูเด้อพี่น้องเด้อ ตำป่นใส่เขียบหมู แล้วก็ปิ้งซีนแห้งกินแน่ ฮ้อน ป่นเขียบหมูนะให้มันแซ่บก็คือ จีหอมหัวแดงแล้วก็กระเทียมข่าอ่อนเด้อพี่น้องเด้อ นี่แคบหมูแม่หมอน อันนี้ซื้อสิบห้าพันถุงหน่อยๆเห็นนะสิบห้าพัน มันแซ่บมันนัวแคบหมูอันนี้นะ แม่หมอนซื้อน้ำไม่เท่านิด เพื่อนห่านของไม่น้อย แล้วก็ตำใส่หอมป้อม มื้อนี้บ่มีหอมบัวถ้ามีตุ่ม มีหอมบัวหอมเปแล้วก็ หอมป้อมแต่ตำนวลใส่กันเลยพี่น้อง แบบเขาปนแหงตำแหงอะนะแซ่บได้ บรรยากาศข้างนอกก็แดดแดด แดดแท้แดดว่า เอาน้ำใส่ให้พี่น้อง แดดทุกมื้อฝนก็บ่ตกฮ้อนฮ้อนเบิ่งนะพ่อ แดดกระโดดยังเศร้าอยู่ได้นี่ หักแดดท่วมฟ้าแล้ว อืม นางดุกดิกก็ขึ้นมาพี่น้อง จือเฮือนไหนอยากมาแล้วก็มา อยากลงไปแล้วก็ลงกินกินไม่เกลือนะเกลือกินไหม ต้มแซ่บได้มีแต่เนื้อได้น่ะที่ต้องมาดมเบิ่งซื่อๆโอ้ยนางอันนี้ ใส่ข้าวน้อยหนึ่งคนบอกบอกกินข้าวมาได้อาหารหลายกว่า ต้มแซ่บ เทวเรือหน่อยเอาข้าวตู้เย็นเมียน เกลือมาเกลือเพิ่น มาแม่มากินแม่มากินแม่ ไปเบิ่งยังอันนี้อยากกินน้ำบ่ มากินอยากกินน้ำก็ตักให้เลยนี่ เพิ่นขึ้นมากับแม่มอนกับบี้ข้าวจีให้กินกินน้อยหนึ่งข้าวจีก็ได้ เอออยากกินน้ำ อืมกินหิวน้ำบ่ ขึ้นหอดทางนี้ก็ขึ้นมาทางพี่ขึ้นหอดทางพุ่นก็ลงไปทางพุ่น นางคำหูหูก็หูแท้ๆซื่อๆอยู่กินน้ำแล้วกินข้าวเด้อ สิลวกผักต้มมะแข้ง ลวกผักบงผักกาดขาว สิเฮ็ดแจ่วปลาแดก แล้วสิตำแคบหมู ปิ้งสิ้นแห้งแน่กินกับ ข้างหมอลวกผัก เดี๋ยวหมอพดจะสาวผักลง นี่ข้าวจีนี่ให้เพิ่นกินเพิ่นก็กินน้อยหนึ่งมื้อเช้ากินแม่ข้าวจีเจ้านี่ กินไหม โอ้นางอันนี้ ออกมาบรรยากาศเดินบ้านหน้าบ้าน ถ้าเบิ่นเลือนี่แหละเด้อ ลือตูบแล้วเมื่อวานนี่ เอาหญ้าเอาหยังออกหมดแล้ว สิมุงผ้ายาง เจ้าผ้ายางมุงเพิ่นว่าเอาผ้ายางมุงแล้วก็สิเอาอันผ้าแพร่น่ะปกทั้งเทิง มันจะบ่ฮ้อน ในผ้ายางแม่มอนซื้อมาเลย ร้อยกว่าบาท สี่คูณสี่ เอาพยานนี่ละกวม กวมล้างตูบมันมีหญ้า ใส่ตะเบินเห็ด พ้นจะมาหัวใส่หัว เบิ่งในบรรยากาศแดดแดดแดดแท้แดดว่า โหดว่าแดด แดดอีนี้แดดอีโล ใส่ใส่ได้ นางคิงกับนอนอยู่เฮือนนางอ้นแต่เมื่อคืนไปเมื่อวานนี่ เพิ่นสิพากันไปขุดจิล้อมื้อนี้ก็เลยบ่ได้ให้ร้านมาก็เลยให้ร้านนอนพุ่น บรรยากาศ เฮือนแม่มอนก็แบบนี้แหละเนาะถ่ายแล้วก็ถ่ายอีก เบิ่ง กะ พออยู่พอเศร้าคือบ้านอะไรเนาะ สำนี่ก็ถือว่าดีแหละเป็นของตัวเองว่าซั่นซะ ดีกว่าเฮือนเซา ยังกับบ่ทอบ่ามีของตัวเองตูบก็เป็นของตัวเองก็สำบายใจเด้พี่น้องเอ้ย เขาลือหาดเป็นของเพิ่นก็บ่สบายใจเด้อคนเฮานะ มานอนเฮือนตัวเองนะโอ้ยแก็บมุกแก็บใจ สบาย มาบัดนี้ก็มาป่นแคบหมูกันพี่น้อง อยู่ที่นี่นะแม่มอนใส่อัน หอมหัวแดงกระเทียมข่า ข่าก็ซอยใส่เผื่อมันสิตำแหลกแต่ก็ใส่พริกป่น ผงชูรสเนาะ เอาแคบหมูลงเลยตำพร้อมกันเลย คิดอยาก คิดอยากป่นแคบหมู ไปเฮือนนั้น แม่น้อยก็เห็นคนขายอันนี้ก็เลยซื้อเอา เอาไปป่นก่อนนะวะ ตำไปสิแหละตำใส่กันเลย ไม่ต้องใส่ปลาแดกเด้อใส่น้ำปลาหน่อยนึง ตำแหลกแล้วก็ตำแหลกใส่น้ำปลา มันจะหอมกลมกรอบเข้าไปกันเลย หอมหัวแดงหอมกระเทียมแล้วก็หัวข่าอ่อนเด้อพี่น้อง ทานข่าอ่อนมาปิ้ง ปิ้งแล้วก็มาซอยตำใส่ หอมหอม ตำแล้วก็หอมหุยๆเลยนี่ จะแสบบอลวกผักกินกับ เห็ดเจียวปลาแดกอีก อาหารลาวๆเด้อ อาหารลาวๆบ้านเฮา แซ่บ เฮ็ดไปได้ก็แซ่บ ซื้อมาสองมื้อแล้วเดี๋ยวนี้ลืม ลืมป่นเขาคือพ่อของเสานี่ ป่นกินก็น่าวะ นี่ก็ หอมป้อมตำนวลใส่ บ่มีหอมอ่ะนะ บ่มีหอมบัว เดี๋ยวไปตลาด คิดว่าหอมบัวย่างไปอยุ่เมื่อวานนี้ลืม คิดว่าหอมบัวย่างก็เลยไปซื้อ นี่แหละวิธีป่นเขียบหมูเด้อเฮ็ดกินเด้อลูกหลานเอ้ยน้องนุ่ง เพื่อนมิตรสหาย <laughs> เฮ็ดกินแบบนี้อาหารบ้านเฮาอยู่เมืองนอกเมืองนาเฮ็ดกินโลดเด้อ แคบหมูยังก็ได้ แคบหมู แต่จะเอาแคบหมูมันสาบเดี๋ยวเอา แคบหมูหอมๆนะ มันใหม่ๆนะ แคบหมูเก่าเขามาขายมันสาบมันก็กินบ่แซ่บนะ ใส่น้ำปลาหน่อยหนึ่ง แค่นี้ก็จบแล้ว ป่นแคบหมูผมมียัง ซีม พอดีเป๊ะ แซ่บๆอร่อยอร่อย อันนี้ก็มาตำแจ่วปลาแดกเด้อตำแจ่วปลาแดกหอมป้อมเด้อ นี่หอมป้อมแป้งนัวพริกป่นเอาลงไปแล้ว ตำผักหอมนวลใส่กันนะเข้ากัน แจ่วแม่มอน แจ่วปลาแดก บไดจีแบบอันนั้นธรรมดาหัน ขั้นผักกับจีพริกสดนะ พริกดิบนะ จีพริกดิบตำแจ่วหอมป้อมเห็นไหม แม่มอนมันมีพริกดิบมีพริกแห้งกับพริกแดง นี่ก็คือปลาแดก ตำแจ่วปลาแดก ตักตอนใส่น้ำพอจะได้จำนี่ อืม ได้จีกตอนผู้มักจีกก็จีกตอนปลาแดก เรียบร้อย <laughs> แจ่วปลาแดกแม่มอนบ่ยากเด้เรียบร้อย อืม อืมเห็นบ่ โอตัวอืม โอตัวโอตัว แซ่บหอม อืมหอมอืม ปลาแดกก็นัวนัวปลาแดกกันแซ่บแซ่บ ปลาแดกเจ้านี่นะ โลสหาพัน มาทางนี้ก็ต้มผัก ผัก กาดขาว ลวกผัก ผัก ผมอันผักด้านผักบงแบบผมแบบว่า นี่ก็แล้วเรียบร้อยเด้อนี่ลวกมะแข้งปิ้งซีน ป่นแคบหมูแจ่วปลาแดกลวกผักบงผักกาดขาวเนาะ เอาคลิปนี้กับบ่มีหยังเด้อพี่น้องลาพี่ลาน้องไปก่อนเด้อวิถีชีวิต ครอบครัวบ่มีหยังไปเบิ่งคลิปกินต่อเด้อ โอเคบาย